การอ่านวิเคราะห์สาร คือการอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง โดยการแยกแยะองค์ประกอบของเรื่องที่อ่าน เช่น รูปแบบ เนื้อหา การนำเสนอ การใช้ภาษา การตั้งคำถาม เพื่อหาเหตุผล ความเชื่อมโยง ข้อเท็จจริงต่างๆ เพื่อให้ผู้เขียนสามารถสรุปความเข้าใจได้อย่างถูกต้องมีเหตุผล และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การวิเคราะห์ หมายถึง กระบวนการแยกแยะสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นส่วนประกอบย่อยๆ อย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจในแต่ละองค์ประกอบ และความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบเหล่านั้น เป้าหมายหลักของการวิเคราะห์คือ การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสาเหตุ หรือธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจ หรือการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิผล
สารหมายถึงข้อความหรือเนื้อหาที่มีความหมาย เช่น ข้อมูล ความคิด อารมณ์ หรือความรู้ที่ผู้ส่งสารต้องการถ่ายทอดไปยังผู้รับสาร เพื่อให้เกิดการรับรู้ร่วมกัน โดยอาจอยู่ในรูปของภาษาพูด ภาษาเขียน บทเพลง หรือท่าทาง การวิเคราะห์สารจึงเป็นการพิจารณาสารอย่างละเอียดถี่ถ้วนตามรูปแบบของสารนั้นๆ ดังนั้น การรับสารในแต่ละครั้ง ผู้รับสารควรพิจารณาเนื้อหาเป็นส่วนๆ เพื่อทำความเข้าใจแต่ละส่วนให้ชัดเจน โดยตรึกตรองด้วยเหตุผล สามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้
สารแบ่งออกได้ 3 ประเภท คือ 1. สารให้ความรู้ เช่น ข่าว บทความ สารคดี ตำรา 2. สารโน้มน้าวใจ เช่น โฆษณา ข้อความเชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สารโน้มน้าวใจเป็นสารที่ต้องใช้วิจารณญาณมากกว่าสารประเภทอื่น 3. สารจรรโลงใจ เช่น นิทาน หลักคำสอนทางศาสนา บทกวี สุนทรพจน์ โอวาท เป็นการอ่านที่ยกระดับจิตใจ การวิเคราะห์สารแต่ละประเภท ต้องพิจารณาตามองค์ประกอบของสารแต่ละประเภท
การอ่านวิเคราะห์ด้วยเทคนิค SQ5R เป็นวิธีการอ่านที่ทำให้การอ่านหนังสือเข้าใจและจดจำได้มากขึ้น โดยมีขั้นตอนการอ่านวิเคราะห์ด้วยเทคนิค SQ5R ดังนี้ 1. Survey เป็นการอ่านเรื่องอย่างคร่าวๆ เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมของเนื้อหา 2. Question ตั้งคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่อ่าน เพื่อเป็นแนวทางในการอ่านและทำความเข้าใจ 3. Read อ่านเนื้อหาอย่างละเอียด โดยพยายามหาคำตอบของคำถามที่ตั้งไว้ 4. Recite จดจำ หลังจากอ่านแต่ละส่วน ลองทบทวนและจดจำใจความสำคัญโดยไม่ต้องเปิดดู 5. Record จดบันทึก จดบันทึกใจความสำคัญหรือข้อความที่คิดว่าสำคัญเพื่อช่วยในการทบทวน 6. Review ทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่อ่าน เพื่อทบทวนความเข้าใจ 7. Reflect ไตร่ตรองเนื้อหาที่อ่าน เชื่อมโยงกับความรู้เดิม และประเมินความเข้าใจของตนเองอย่างมีส่วนร่วม
การอ่านวิเคราะห์ด้วยเทคนิค SQ5R สามารถวิเคราะห์ข่าวสาร สื่อโฆษณา บทความ หรือเอกสารต่างๆ ได้อย่างรอบด้าน และแยกแยะข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นออกจากกัน และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลว่า ข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ การใช้ SQ5R จะช่วยเปลี่ยนให้เป็นการอ่านแบบเชิงรุก ที่เน้นการคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องในทุกขั้นตอน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการอ่านวิเคราะห์สารอย่างแท้จริง